เจ็บเด้อ
ไม่ไม่ไม่ได้แถม
ไม่ไม่ไม่
ไอ
ไม่เราไม่ต้องรีวิวให้เห็นเนาะคือ
อ่าครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ วันนี้รถอ่ามีรถมาฝากขายคันหนึ่งนะครับนี่ เจ้าคันนี้เลยครับนี่ กระทะผ่าหลังสอง นี่เป็นคู่เลยนะครับนี่ นี่ติดเลดพร้อมเรียบร้อยนี่ถ้าใครสนใจรูปทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับคันซีก็เป็นของนิสสันบิ๊กเอ็ม เกียร์เกียร์สองลูกเลยนะครับนี่เรื่องบรรทุกไม่ต้องห่วงเลยนะครับเรื่องเกียร์ สองลูก
เมียนตึกเกียแล้วนะ
นี่ครับ
พักคอเราดับไว้
ถ้าใครสนใจนะครับนี่
พักคอ
เรื่องกงเรื่องเกียร์นี่ไม่ต้องห่วงนะครับข้างหน้าเป็นเกียร์ แอล สองร้อยนะครับข้างหลัง เค บี นี่ ทรงสไตล์ซิ่งนะครับนี่ถ้าใครสนใจทรงสไตล์นี้ นี่ ไอ้เครื่องก็เป็นไอ้ อะไรนะเซตไอ้รุ่นนี้เป็น อี ที นะ อี ที หนึ่งร้อยสิบนี่แต่ว่ารูปทรงครับนี่ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ เจ้าคันนี้เป็นมือสองนะครับนี่ นี่ของเพื่อนฝากขายนะครับนี่ ก็ใจก็ไปรูปทรงรูปลักษณ์ประมาณนี้เลยนะครับนี่ แต่ว่าเจ้าของก็เครื่องเสียงแกว่าไม่แถมนะคันนี้มันมีเครื่องเสียงนะครับ นี่แต่ว่าเครื่องเสียงไม่แถมนะครับนี่เกียร์สองลูกไปพร้อมเครื่องเลยครับสภาพใช้งานปกติเลยนะครับนี่ นี่แบตตรงแบตเตอรี่ก็มีนะครับนี่ กระบะนี่ติดเลดทั้งคันเลย ทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ทรงก็จะประมาณนี้เลย เรื่องตรงเรื่องเตรไม่ต้องห่วงนะครับ รถบรรทุกยังอายครับนี่ดู ถังลม นี่ครับถ้าใครสนใจคันนี้นะครับยางก็เขาบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนตอนปีที่แล้วครับ ยางใหม่หมดเลยนะครับนี่ยาง พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานเลย รูปทรงรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เจ้าคันนี้ ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาคุยมาสอบถามกับ เจ้าของรถได้เลยนะครับนี่ เรื่องราคาก็ต้องคุยกับเจ้าของรถเอาเองนะครับนี่ถ้าใครชอบทรงประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็น นี่ช่วงข้างหลังก็จะไปเป็นประมาณนี้เลยนะครับช่วง
ใส่เป๋ากางเกงมันสั่น
ทรงก็ประมาณนี้ครับ เป็นรถมือสองนะครับสภาพพร้อมใช้งานไปพร้อมเครื่องครับเอาไปใช้งานได้เลย นี่เรื่องบรรทุกไม่ต้องห่วงนะครับนี่ ห้าตันขึ้นครับสบายครับขึ้นนงขึ้นเนินนะครับเกียร์สองลูกไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่เกียร์สองลูก
เนี่ย
นี่ ถ้าใครเคยดูรีวิวช่องอื่นครับเกียร์สองลูกนะครับ บรรทุกได้เป็นสิบตันครับนี่ คันนี้เป็นคันซีของ Big M นะครับนี่คันซีก็ไม่มีผุมีร้าวนะครับนี่ คันซีก็ อู่ต่อเติมทรัพย์ก็แบ่งให้ในให้ไปใช้นะครับนี่ ทีมงานครับเป็นเป็นเป็นอู่ เป็นคนของทีมงานนะครับนี่
เอ๊ะนึกแต่เวียนออกมาเตือนเราหนูเองก็
ดูครับนี่ นงแหนบครับถ้าใครอยากใช้อยากได้คันนี้เจ้าไปใช้นะครับนี่ ถังลงถังลมนะครับนี่เตรลงเตรลมไม่ต้องห่วงครับแถมหมดครับ ไม่ได้แค่เครื่องเสียงอย่างเดียว ระบบไฟติดหมดเนาะ ระบบไฟไม่ต้องห่วงครับรอบคัน นี่อ่าเปิดไฟให้ดูหน่อย
อะไรก็ได้เนาะ
อ่า นี่ครับนี่ ระบบไฟไม่ต้องห่วงนะครับนี่กลางวันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่ากลางคืนนี่หายห่วงครับระบบเตรนี่สุดยอด เปิดจนสะเทือนนะครับไข่สั่นแน่นอน ถ้าใครใครไม่สั่นก็ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับดู นี่
ต้องไฟเลี้ยวไฟเกิดสถิตเกิดอะไรหมดนะเวีย
อ่า นั่นแหละครับดู
พับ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 เนอะแบบอันนี้นะ
เออดูนะครับนี่ระบบไฟลงไฟเลี้ยวครับนี่
คือหมด
อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับเพราะว่ายังไม่ดึกนี่ แต่ว่าระบบนี่ครับดูพับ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  นี่ดูครับซ้ายขวา สุดยอดครับคันนี้นี่ใครได้ไปใช้งานบอกว่า สุดยอดเลยไม่เหมือนใครแน่นอนครับ นี่ แถวบ้านเขาแต่งประมาณนี้นะครับแถวอื่นไม่รู้ประมาณไหนถ้าใครได้ไปใช้นะครับ เท่กับเพื่อนแน่นอนเลยนี่เจ้าคันนี้ แต่เรื่องราคาครับโทรมาคุยมาสอบถามกับเจ้าของรถเองเลยนะครับนี่ หรือว่าผ่านเจ้าของอู่ต่อเติมทรัพย์ได้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งเบอร์โทรอู่ต่อเติมทรัพย์ไว้ให้นะครับนี่
มันจอเบอร์
โทรมาคุยมาสอบถามกับเจ้าของอู่ได้เลยนะครับ เรื่องราคา ต่อเอาเลยครับนี่เพราะว่าเจ้าของแก แกจำเป็นแกเดือดร้อนนะครับนี่คุยกันได้ครับราคา นี่เลททั้งคัน ติดเลทให้ทั้งคันนะครับนี่ ใครสนใจนะครับ นี่ เดี๋ยวยังไงผมพาไปดูเจ้าคันนั้นอีกทีนะครับเป็นมือสองเหมือนกันนี่ของอู่ต่อเติมทรัพย์ นี่ถ้าใครสนใจ นี่พามาดูเจ้าคันนี้นะครับนี่คันนี้เป็นของมือสองอู่ต่อเติมทรัพย์นะครับ บอกเลยไม่แพงนะครับไปพร้อมเครื่องนะครับ เกียร์ เกียร์เป็นเกียร์ slow เนาะเป็นนี่ เกียร์แบบนี้เลยนะครับเป็นเกียร์ slow เกียร์ four คนนั้นแหละก็เหมือนกันนั่นแหละ เกียร์ four นะครับ นี่ เอาไปพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่หรือว่าจะให้ทางอู่เก็บ
เกียร์ slow ข้างหน้าคือธรรมดา slow
เออ
อันนี้เขาเรียกเกียร์ four
อ่าเกียร์ four
มันคนละอย่างระยับที่รวมกันนะ
โอ้ โอ้มันคนละอย่างผมก็ไม่เข้าใจนะครับเกียร์ four กับ slow แกบอกว่าคนละอย่าง
เกียร์เกียร์สาม
อ่า
เราเบิก
ถ้าถ้าถ้าเกียร์เกียร์ four มันจะขับเคลื่อนล้อหน้าด้วย
หนึ่ง
อ๋อเป็น four wheel
เกียร์ slow คือแรงอย่างเดียว
อ่า four wheel four wheel อันนี้เป็นเกียร์เกียร์ four นะครับ นี่ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนี่ นี่คันนี้ครับนี่ อาจจะผุเล็กน้อยหรือว่าจะให้ทางอู่ซ่อมแซมตัวไหนให้นะครับ นี่ ถ้าใครสนใจเช่าคันนี้เปิดเปิดที่เท่าไหร่ครับคันนี้
ยังไม่รู้คอยดูถ้ามีคนเอาก็มาดูเอาแล้วก็
อืมราคายังไม่รู้นะครับเพราะว่าให้มาดูเอาครับ หรือว่าถ้าไม่มีเวลานะครับโทรมาคุยมาสอบถามครับ
อีกราคาหนึ่ง
อ่า
หรือเอาแค่นี้นิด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 เอาอีกราคาหนึ่ง
หรือว่าจะเอาไปตามสภาพนี้ครับขับใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยเจ้าของอู่บอกวางเครื่องให้เรียบร้อย แต่ว่ารายละเอียดไอ้พวก นี่ชิ้นส่วนบางอย่างต้องไปเก็บรายละเอียดเองนะครับนี่มีผุมี มีร้าวตามการใช้เวลานะครับแต่ว่าเรื่องคันซีไม่ต้องห่วงนะครับนี่ คันซีไม่มีผุมีร้าวนะครับ อ่าถ้ารับได้ครับไปสภาพนี้บอกเลยว่าราคาไม่แพง เป็นเกียร์โฟนะครับวางเครื่องสิบเอ็ดแรงให้พร้อมเลย พร้อมใช้งานครับ ระบบไฟก็ไปเช็คเอาเองถ้าอยากได้ราคาถูก ไอ้เรื่องจะให้ทางอู่เก็บรายละเอียดส่วนไหนเพิ่มเติมก็ โทรมาคุยมาสอบถามกับเจ้าของอู่ได้เลยนะครับนี่ หรือว่าโทรมาปรึกษาก่อนก็ได้ครับนี่ ว่าไปสภาพนี้ไม่เก็บงานไม่เก็บรายละเอียดไปสภาพนี้ราคาเท่าไหร่ นี่ก็ต้องมาคุยมาสอบถามกันเอานะครับนี่ ไม่มีเวลาครับโทรมาคุยได้เลยนะครับนี่ เจ้าของอู่แกมีเวลาเยอะครับ อ่า แกไม่ได้ไปไหนละครับแกนั่งอยู่กับขวดกับอะไรอย่างเดียวนี่ผมว่า บางวันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง อืม ผมก็ไม่ได้ว่าละผมคุยพูดเรื่องความจริง นี่ถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับนี่ ขายตามสภาพเลยเอาคุณตาครับสวัสดีครับมามาดูรถเหรอครับครับโอ้ เท่าไหร่ครับ ไม่ไม่จองได้นะครับสอบถามได้เลย โอ้ไม่ว่าครับ โอ้คุณตาบอกว่าเออไม่เป็นไร วันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกมาซื้อ อืม ครับถ้าใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับโทรมาคุยมาสอบถามรายละเอียดกับทางอู่ได้เลยนะครับนี่ นี่สภาพก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเอาไปสภาพนี้ก็ บอกเลยไม่แพงนะครับพร้อมเครื่องพร้อมเกียร์เกียร์โฟ สตาร์ทติดใช้งานได้ครับ นี่แต่ว่าเรื่องรายละเอียดถ้าอยากให้อู่เก็บรายละเอียดให้ก็คุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ถ้าใครสนใจนะครับคันนี้หรือว่าก่อนหน้านี้ก็ โทรมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับนี่ ครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ